สาม
เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูเทคโนโลยีคู่กับการทำนาปราณีต จะเริ่มต้นจากการใช้โดรนหว่านข้าว ซึ่งจะควบคุมการใช้ข้าวปลูกในการหว่านในพื้นที่ต่อไร่ได้ โดรนจะทำให้การหว่านควบคุมเรื่องปริมาณได้ดี ขณะเดียวกันการฉีดพ่นจุลินทรีย์หรือปุ๋ย เราก็จะใช้โดรนทำการเช่นกันสำหรับจนก็จะเกิดอาชีพเสริมที่เราเรียกว่าอาชีพนักบิน เป็นการดึงเอาเยาวชนคนรุ่นใหม่ ของเกษตรกรเข้ามาใช้เทคโนโลยีการผลิต และนี่คือการปฏิวัติการทำนา แปลงนาสาธิตนี้จะทำมาตรฐานข้าวยั่งยืน จะเป็นนาที่รักสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีที่มี
ทองหยิบทองหยอดไหมเอ่ย
สำหรับนาแปลงนี้จะเป็นเทคโนโลยีรถหยอดแห้ง
ที่เมื่อกี้สอบถามคุณพ่อมานะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเอ่อหนึ่งไร่อ่ะจะใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ
ซึ่งนิยมกันในภาคอีสานเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่แห้งแล้ง
กิโล สิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่
แทบไม่ได้ทำเปียกสลับแห้ง ส่วนใหญ่จะทำแห้งกับแห้งมากกว่า
ก็คือปุ๊บต้นมันก็จะแหวก แล้วก็ตอนข้าวลงไปใส่
เพราะฉะนั้นการหยอดแห้งจึงมีความจำเป็นเรามาดูกันนะครับว่าเทคนิคการหยอดแห้งเป็นยังไง
แต่แต่อันนี้ไม่ต้องถ่าย มันก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่ยังไม่ได้ฟองข้าวหรือเปล่า
โดยใช้เครื่องจักรทุ่นแรง อันนี้จะทำกันมากในนาทุ่งกุลาร้องไห้ พื้นที่ ห้าจังหวัด
อุ้ยทุกคน
และในพื้นที่อีสานตอนใต้แปลงนี้ก็ยังเป็นข้าวมาตรฐานข้าวยั่งยืน
ไหนอ่ะ เขาบอกว่าข้าวอยู่ในหลุมข้าว
เหมือนแปลงเมื่อสักครู่นี้ครับ เรากำลังแสดงให้เห็นว่าเราสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้สอดคล้องกับพื้นที่ของเรา
ดูสิ
เทคโนโลยีที่สาม เริ่มต้นจากการเพาะต้นกล้า เครื่องเพาะแบบสายพาน เพาะไว้ สิบห้า วัน เอาต้นกล้าอายุ สิบห้า วันเนี้ยมาเข้าเครื่องเอ่อรถดำนา เราก็จะดำนาออกไป การดำนาในพื้นที่นาน้ำทดเนี่ยมันช่วยอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่มีหญ้า ซึ่งเป็นวัชพืชที่รบกวนผลผลิตของข้าว ส่วนใหญ่จะเหมาะกับแปลงนาข้าวปลูก อันนี้เรามาสาธิตด้วยกันเหมือนกันเป็นเทคโนโลยีที่สาม
โอเค
และทั้งหลายทั้งปวงนี้คือ มาตรฐานข้าวยั่งยืน เอส อาร์ พี ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
เราจะได้ดูเออ